เยาวชนทุกคนมิได้ต้องการทำตัวเองให้ตกต่ำ หรือเป็นปัญหาแก่สังคมประการใด แท้จริงต้องการจะเป็นคนดี มีความสำเร็จ มีฐานะ มีเกียรติ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น แต่การที่จะบรรลุถึงจุดประสงค์นั้น จำเป็นต้องอาศัยผู้แนะนำ ควบคุม ให้ดำเนินไปโดยถูกต้อง ในฐานะที่เป็นครู เป็นอาจารย์ เป็นผู้บริหารการศึกษา ท่านจะช่วยเขาได้มากที่สุด เพราะมีส่วนควบคุม ดูแล ใกล้ชิดอยู่ทุกๆด้าน รองลงมาจากบิดามารดา พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
คุณครูครับ
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู
I take my chances either way. So come and fuck my life up, baby. Fuck my life up. Come and fuck my life up, baby. Fuck my life up. Come and fuck my life up, baby. Fuck my life up. Come and fuck my life up, baby. Fuck my life up. Oh yeah, yeah, last man left you broken hearted. Let me treat you right. Shorty, if you need me, I can pull up any night. You just say the word, Girl, I don't need a reason. Give me something more than just a lover.
ฉันยังจำเรื่องดีตอนที่เรานั้นผ่าน ผ่านเรื่องเลวร้ายด้วยกันนึกถึงตอนที่เรียนแล้วเราทะเลาะกัน ฉันยังจำไม่จางโอ้เพื่อนเอ้ยไปอยู่ไหนช่วยส่งข้อความมาที่ได้ไหมมันอาจจะเป็นวันสุดท้ายที่มึงและกูบอกว่าสายคำว่าเพื่อนมันอยู่ในใจไม่ว่าจะดีหรือร้ายขอบคุณที่ร่วมสร้างกันมาไม่ว่าจะไกลแค่ไหนก็คิดถึงตลอดก็ยังคิดถึง นานานา วอวอวอ
เพื่อนเอ๋ยโชคดีวะที่ยังมีแก ในวันที่พ่ายแพ้แกไม่เคยหายหน้าไปไหนจับมือกันในวันที่น้ำตานอง และคอยประคองให้ลุกยืนขึ้นมาใหม่ ยามผิดพลั้งแกก็ให้อภัย แค่มองตามันก็เข้าถึงใจไม่ต้องมานั่งอธิบายแกคือสายพันธุ์เพื่อนแท้
ที่ที่ฉันได้เคยเรียนทำให้ฉันได้พบเธอจากวันนั้นที่พบเจอให้เธอรู้ว่าฉันไม่เคยเปลี่ยน ในวันเวลาที่พ้นไป ข่าวข่าวเธอฉันก็ยังคงสนใจ ยังคงหวังลึกๆให้เธอได้ดีแต่มีสักครั้งที่นึกถึงเพื่อนที่ได้มีช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันสำหรับฉันเมื่อไรมันก็สำคัญคงไม่มีฉันคงไม่มีเธอ ถ้าไม่ได้เจอกันในที่แห่งนี้คงจะไม่มีความทรงจำที่แสนดีวันที่ฉันและเธอเบ่งบานจากวันนั้นสุดฟ้าไกลได้แต่หวนคำหนึ่งไม่ว่าอยู่ฟ้าใดเธออยู่ที่ไหนโอ้โอ้
ทั้งหมดกูมีให้เพื่อน ไม่มีใครมาแทนได้เลย ขอบคุณเพื่อนทุกๆคน อยากจะฝากบทเพลงเพลงนี้ให้พวกมึงเลย อยากขอบคุณพวกมึงที่เราได้เกิดเป็นเพื่อนกัน ส่วนใครที่แม่หักหลังก็ช่างหัวแม่มัน ไม่มีใครมาคอยพยุงในวันที่เรานั้นล้มลง มีแค่พวกมึงเนี่ยที่ยืนข้างกู
อยากขอบคุณ ที่อยู่ข้างกันจนวันนี้ และจะขอใช้ทั้งชีวิตที่มี ให้สมที่เธอให้มา
ก่อนจากกัน
ลม
ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็ม หัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ
หากคลิปนี้กำลังฉายอยู่ วันนี้คงเป็นวันที่ห้าเมษายน ซึ่งเป็นวันปัจฉิมนิเทศ หากคลิปนี้กำลังฉายอยู่ วันนี้คงเป็นวันที่ห้าเมษายน ซึ่งเป็นวันปัจฉิมนิเทศ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีประมาณ สี่สิบเจ็ด คนครับ ก็ตั้งแต่ม หนึ่ง ยันม สาม ก็จะมีการสลับห้อง บางคนจะไม่ได้อยู่ห้องเดิมตลอดครับ แต่ว่าผมอยู่ห้องหนึ่งมาสามปีรวดครับ บางคนก็อาจจะอยู่ห้องหนึ่งมาอยู่ห้องสอง บางคนก็ห้องสองมาอยู่ห้องหนึ่ง สลับกันเรื่อยยันมสามครับ ตั้งแต่มหนึ่งเนี่ยต่างคนต่างโรงเรียนครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพัฒนาหนึ่ง บ้านพัฒนาสอง แล้วก็โรงเรียนเขาเทพพิทักษ์ และโรงเรียนอื่นๆครับ ตอนแรกก็มาแต่ละคนก็ไม่สนิท เป็นหนึ่งคนที่มาจากต่างโรงเรียนแถวนี้ครับ แต่พออยู่กันสักพักก็เริ่มมีความรู้จักสนิทสนมและผูกพันกันยิ่งขึ้นครับ ตอนมหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่น่ารักกันเกือบทุกคนเลยครับ คนต่างตั้งใจเรียน ก็ส่งงานครบ ส่งงานตรงเวลา แต่ก็ยังซนครับ เพราะบางคนยังอยู่ในวัยเด็กอยู่เลยครับ พอเริ่มมสอง เริ่มเข้าสู่วัยรุ่นกันหลายๆคนเลยครับ เลยทำให้ เริ่มเป็นปึกแผ่นกันมากยิ่งขึ้นกว่ามหนึ่ง เริ่มอยู่กันด้วยกัน ตอนมสอง พวกเราได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันก็เยอะพอสมควรเลยครับ งานก็มีไม่เยอะเกินไป ไอ้เพื่อนที่มันอยู่กันตั้งแต่ประถมมันก็สนิทกันยิ่งขึ้น พอมสาม บางคนก็พัฒนาการดีขึ้นครับ ดังนั้นบางคนก็ตามแก้เรียนซ้ำกับตนเองเพื่อที่จะจบพร้อมคนอื่นนะครับ ตั้งใจเรียนเพื่อเอาเกรดเทอมที่ห้า เนื่องจากเป็นเทอมสุดท้ายที่เขาจะเอาใช้ในการสมัคร การเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ครับ จึงทำให้บางคนขยันขึ้น บางคนเรียนดีขึ้น เห็นความก้าวหน้าของศักยภาพของเขามากยิ่งขึ้นครับ แต่ถึงจะเรียนแต่ก็ยังซนเหมือนเดิมนะครับ แต่ต่อให้เหนื่อยนี่พวกเรายังเก็บความทรงจำปีสุดท้ายของม.ต้นไว้ให้มากที่สุด เหมือนตอนจะจบเนี่ย ตั้งแต่ผมอยู่ชั้นมหนึ่ง มสอง มสาม ผมเกือบไม่ได้ถ่ายรูปกับเพื่อนๆไว้รูปคู่กับเพื่อน แม้แต่เพื่อนสนิทยังไม่มีรูปคู่กับผมเลยครับ ตอนนี้ตามเก็บรูปความทรงจำไว้ให้ได้มากที่สุด ผมไม่รู้อีกว่าพวกเราจะได้ถ่ายกันอีกเมื่อไหร่ครับ ต่อที่เดิมไปโรงเรียนบ้านตาขุนวิทยา โปลี อาชีวะ เทคนิค เหนื่อยพอสมควรเลยครับกว่าจะจบได้ ทั้งงานการบ้านสอบกิจกรรมนู่นกิจกรรมนี่ก็เยอะอยู่พอสมควรเลยครับมสามยังนับว่าเป็นช่วงที่เหนื่อยที่สุดในช่วงมต้นเลยครับ ก็เกินครึ่งนะครับที่จบ ความทรงจำที่พวกเราได้หยอกเล่นกันได้ทำสิ่งแหวกแนวสิ่งเกรียนเกรียนร่วมมันปัญญาอ่อนด้วยกันเนี่ยมันจะเก็บเป็นความทรงจำยันเราโตเว้ย ทุกคนอาจจะลืมกันเพราะว่าพอ เปลี่ยนโรงเรียนเนี่ยเราก็จะเจอเพื่อนใหม่ เพื่อนเก่าเราก็อาจจะลืม เมื่อเราขึ้นต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่แต่ละคนจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นจากการที่ว่ามสี่ มห้า มหก เป็นช่วงที่ ความคิดของแต่ละคนเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น จึงไม่ได้ซนไม่ได้เล่นสนุกเหมือนตอนมต้นสักเท่าไหร่เห็นได้ชัดถึงความคิดที่กว้างขวางยิ่งขึ้นมต้นจึงเป็นช่วงที่สนุกที่สุดครับ หลังจบมสามเนี่ยต่างคนก็ต่างไปเหลือเพียงแค่ความทรงจำครับผมไม่รู้ครับว่าภาพความทรงจำที่พวกเราได้บันทึกจนถึงปัจจุบันเนี่ยถ้าในอนาคตพวกเราโตขึ้นไม่รู้ว่าพวกเรามันจะลืมมันหรือเปล่าจะทิ้งให้รูปที่มีอยู่เนี่ยเป็นแค่ความทรงจำที่แปะไว้บนผนังบ้านเป็นความทรงจำที่เก็บอยู่ในอัลบั้มไม่ได้เปิดมาดูในอนาคตไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าต่างคนจะไปทำอาชีพอะไรต่างคนต่างเดินตามฝันของตัวเองเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายให้ได้ครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นตำรวจทหารเป็นนักธุรกิจหรืออาชีพอื่นๆแต่ผมขอให้เพื่อนทุกคนนะประสบความสำเร็จในชีวิตจะทำอะไรก็ขอให้มีความสุขขอให้สมหวังทุกประการนะครับแม้จะไม่ได้อยู่ใกล้กันเหมือนเมื่อก่อนสนิทกันเหมือนเมื่อก่อนแต่ผมก็พร้อมช่วยเหลือถ้ามีโอกาส วันปัจฉิมนะครับของปัจฉิมที่ให้แก่กันก็ขอให้พวกเราเก็บไว้ให้ดีๆครับเพราะของขวัญชิ้นนี้จะเตือนใจให้เรารู้อยู่เสมอว่าอย่างน้อยพวกเราก็ยังมีเพื่อนอยู่เคียงข้างอยู่เสมอแม้ยามลำบาก
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู